สวัสดีครับ นี่คือ Sci Indy เรื่องราวความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน หลายคนคงเคยดูการแสดงที่หวาดเสียวนะครับ นั่นคือการนอนบนเตียงที่มีตะปูนับร้อยตัว แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าถ้าตะปูยิ่งมีจำนวนมากขึ้นเท่าไหร่ เราจะเจ็บน้อยลงครับ
พี่คิดการแสดงให้กอว่าเนี่ยไปโชว์ในงานคณะได้เลยนะ นั่งบนตะปูเป็นไง ลองดูเลย
เฮ้ยไม่เอาพี่ อย่างนี้ตะปูทิ่มตายเลย
มันจะทิ่มได้ไง เคยเห็นโยคีเขานอนไหมตะปูเป็นร้อยนอนสบาย นี่ไม่กี่ตัวรับรองเลยว่าปลอดภัยอ่ะ
ใครบอกพี่ล่ะตะปูยิ่งน้อยนะมันยิ่งเจ็บ
เชื่อก็บ้าแล้ว
ตะปูยิ่งน้อยยิ่งเจ็บจริงหรือ
การมีตะปูยิ่งน้อยยิ่งเจ็บครับ เมื่อวัตถุกดทับตะปู น้ำหนักของวัตถุจะกระจายไปสู่ตะปูแต่ละตัว ดังนั้นเมื่อมีตะปูน้อย ตะปูแต่ละตัวก็จะรับน้ำหนักมากตามขึ้นไปด้วยครับ จึงมีโอกาสที่ตะปูจะแทงทะลุวัตถุได้ ตรงข้ามกับการมีตะปูจำนวนมาก น้ำหนักของวัตถุก็จะถูกกระจายไป ทำให้โอกาสที่ตะปูจะแทงทะลุวัตถุเป็นไปได้ยากครับ
นั่งได้จริงๆด้วยไม่เจ็บเลยอ่ะไหนได้ร้องแบบไม่มียีนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
ทำไมอ่ะก็พี่น้องกันอะไรเรา
ไม่ได้ไม่ได้
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สวท.